สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้เรามาดูนะครับข้อมูลนะครับ2ตัวบน16ชุดตรงนะครับเป็นข้อมูล หลัก10บนแบบ4ตัวนะครับ สถิติของสูตรนั้นเดินเอง4งวดนะครับ และก็เป็นสูตรหลักหน่วยบนนะครับเดินเอง4งวดเช่นกันนะครับ หลัก10นั้นจะมีสถิตินะครับย้อนหลังไปนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะมีสถิติย้อนหลังไปนะครับมากกว่า หลักหน่วยนะครับอยู่1งวดนั่นเองนะครับนะก็จะอยู่ที่18งวดนะวันนี้ผมก็นำมาเขียนนะครับเท่าที่มีหน้ากระดาษอยู่นะครับนะ แล้วก็หลัก หน่วยนะครับจะมีสถิติอยู่ที่17งวดนะครับก็คือจะน้อยกว่า ข้อมูลนะครับของสูตรหลัก10นะครับอยู่1งวดนะครับนะถ้าเพื่อนๆไปคิดคำนวณย้อนหลังดูนะครับ แต่สูตรทั้ง2สูตรนั้นนะครับเดิน4งวดนะครับพร้อมกันนะครับพร้อมกันนะเพราะว่าเป็นสูตรที่นะครับสร้างมานะครับพร้อมกันนั่นเองนะครับก็ได้ ระยะเวลา4งวดนะครับกำลังสวยกำลังดีนะครับ เดินมากกว่านี้ก็อาจจะหลุดนะครับเดินน้อยกว่านี้ก็อาจจะ ไม่เข้านะ มันก็ยังเป็นเพียงแค่สูตรนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรนั้นก็คือสูตรนะครับ เราจะไปฟันธงชี้ชัดแน่นหนักก็ไม่ได้นะครับนะบางทีมันก็ต้องพึ่งอาศัยดวงนะครับแล้วก็ วิจารณญาณนะครับของเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็จะได้นำข้อมูลนะครับ มาเทียบนะครับกับสูตร หลัก10แล้วก็หลักหน่วยระยะยาวนะครับก็เพื่อที่จะได้สรุป ข้อมูลนะครับ2ตัวบนนะให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านในงวดนี้นะครับส่วนหลักร้อยแอดฟันไป ตัวเดียวนะครับนะเป็นเลข9นะครับนะถ้าไม่ชอบก็นะครับ3ตัวเราก็อย่าไปใส่ใจมันมากนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูเพื่อที่จะได้เป็นนะครับข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับนะในการนำไปคิดและก็คำนวณนะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ข้อมูลและก็แนวทางนะครับจัดทำขึ้นก็เพื่อสนับสนุนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณานะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทั้งปวงทั้งสิ้นนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลและก็ทุกๆแนวทางนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ เรามาดูนะครับ งวดล่าสุดนะครับก็คืองวดที่ผ่านมานะครับพร้อมกับจัดชุดนะครับ16ชุดนะให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันได้ดูกันเลยนะครับนะงวดที่ผ่านมานะครับ264 872นะครับ872 2ตัวล่างนั้นเป็นนะครับ30นะครับงวดก่อนเนาะงวดก่อนนะครับ519 628นะครับ628แล้วก็202 874นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายสักนิดหนึ่งนะครับนะเผื่อเพื่อนๆมอง ไม่เห็นกันนะครับนะ มาดูสูตรหลักสิบนะครับสูตรหลักสิบเดิน4งวดนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสูตรหลักสิบเดิน4งวดนะผมให้ดูสถิติกันก่อนนะครับ สูตรนั้นนะครับเดิน4งวดนะครับ4งวดติดนะครับ4งวดติดนะสูตรหลักสิบที่สร้างมาเป็นสูตรแบบ4ตัวนะครับเนาะ ตำแหน่งที่บวกของสูตรนี้นะครับจะใช้ตำแหน่งนะครับ หลักหมื่นนะครับ1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งไม่มีบวกคงที่นะนะครับข้อมูลแรกเป็นหลัก10บนนะครับของงวดที่ผ่านมานะ6บวก0ได้6 6บวก5ได้11 11บวก6ได้17 17บวก0ได้17 17บวก7ได้เท่ากับ24นะครับได้หลัก10 4นะครับ จากนั้น4บวกด้วย4คงที่นะครับได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับก็จะได้หลัก10นะครับ4890นะครับงวดที่ผ่านมานะ ทีนี้มาดูหลักหน่วยกันบ้างนะครับ ตำแหน่งหลักหน่วยนั้นจะใช้หลักแสนนะครับ1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักร้อยบน1ครั้ง หลัก10บนนะครับ1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วยเลข1คงที่นะครับเป็นตำแหน่งของ หลักหน่วยนะครับ ผลบวกนั้นก็จะได้ดังนี้นะครับ2บวก6ได้8 8บวก8ได้16 16บวก7ได้23 23บวก2ได้25 25บวก7ได้32 32บวก1ได้เท่ากับ33นะครับ3บวก1คงที่ได้4บวก1คงที่ได้5บวก1คงที่ได้6นะครับ จับก็จะได้16ชุดนะครับตรงๆนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ16ชุดตรงๆนะครับก็จะเป็นตามตำแหน่งนี้นะครับนะ43นะครับ44 45 46 83 8 4 8 5 8 6 9 3 9 4 9 5นะครับแล้วก็ 96 สุดท้ายนะครับก็จะเป็นนะครับ 03 04 05 แล้วก็ 06 นะครับงวดที่แล้วรางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวบนนั้นเป็น 05 นะครับ 05นะครับ หลัก 10 นั้นเข้าที่เลข 0 นะครับหลักหน่วยเข้าที่เลข 5 นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ นะครับหลักหน่วยนั้นก็มีสถิติเดิน 4 งวดเช่นกันนะครับ4 งวดนะครับ มาดูงวดนี้กันนะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะ มาดูของผลของงวดนี้กันนะครับ922นะครับ605 2ตัวล่าง16 8 6 7 2 8 1 9 4 7 4 9 1นะครับ มาดูหลัก10กันก่อนเลยนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้ง10หน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ2บวก6ได้8 8บวก8ได้16 16บวก2ได้18 18บวก4ได้22 22บวก9ได้เท่ากับ31นะครับได้หลัก10ตัวแรกเป็นเลข1จากนั้นบวก4คงที่ได้5นะครับ5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7นะครับ หลัก10นะครับ1 5 6 7หลักหน่วยนะครับแสน1ครั้งหมื่น1ครั้งร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก1คงที่9บวก2ได้11 11บวก6ได้17 17บวก0ได้17 17บวก7ได้24 24บวก9ได้33 33บวก1ได้เท่ากับ34นะครับ4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7นะครับ ก็ได้ตำแหน่งมาตามนี้นะครับจับ16ชุดนะครับตามสูตรนี้เลยนะครับนะก็จะได้14นะครับ15 16 17 54 55 56 57 64 65 66 67 74 75 76 และก็ 77 นะครับก็จะได้ 16 ชุดตามนี้นะครับนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเรามาดูในชุด สรุปเต็ม2ตัวบนนะครับตัวเลขที่ชนนั้นมี 16 นะครับ 16 15 14 นะครับ 55 46 นะครับมี 46 นะ 46 64 นะครับเป็นตัวกลับนะไม่ชนนะครับ 74 นะครับ 74 75 76 นะครับ 74 75 76 ส่วนตัวกลับที่ชนมี 64 นะครับนะ 64 64นะครับ 64 64 65 ไม่มีนะครับนะ ฟันชุดสรุปบนนะครับนะเด่นสุดนะครับ 14 นะครับ 14 15 16 นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชนเด่นหลัก 10 บนนะครับ 1567 นะครับเด่นนะครับฟันหลัก 10 บน 1 กับ 7 นะครับดังนั้นชุดเด่นชุดเน้นนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นนะครับ 74 75 76 นะครับ โอ้โหศูนย์น่ากลัวเช่นกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับในงวดนี้ศูนย์หลักหน่วยนะครับถ้ามานะครับนะถ้ามาก็40นะครับ70นะ90นะครับเนาะก็น่าจะไปตามตำแหน่งเหล่านี้นะครับนะ สรุปชุดเด่นๆนะครับฟัน6ชุดนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ14 15 16นะครับ74 75 76นะครับนะก็เป็นชุดสรุปนะครับ2ตัวบนนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับในงวดนี้นะครับนะถ้า มันไปตามสูตรนะครับถ้าสูตรเราคำนวณออกมานะแล้วก็ตรงกับผลรางวัลสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับ3ตัวบนก็จะได้ชุดเด่นตามนี้นะครับ914นะครับ915แล้วก็916นะครับ974 975และก็976นะครับวิ่งบนตัวเดียว9นะครับถ้า มานะครับในตำแหน่งนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับนะเพราะ9ก็ชนเด่นหลัก10ด้วยเช่นกันนะครับชนเด่นหลัก10ด้วยนะถ้ามันมานะครับก็ต้องขออภัยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็ถือว่าแอดนั้นนะครับไม่มีดวงนะ ถ้าเพื่อนๆมีดวงนะครับท่านใดที่มีดวงชอบนะครับก็ให้ใช้นะครับ วิจารณญาณนะครับของเพื่อนๆนะครับตัดสินใจนะด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับบางทีสูตรดีไม่มีดวงนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงฝั่งฝันได้นะครับดวงดีนะครับก็ต้องพึ่งสูตรนะครับเพื่อเป็นแนวทางเช่นกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็สรุปข้อมูลนะครับ3ตัวบน2ตัวบนนะครับเน้น6ชุด ตรงๆนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าชอบก็นำไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับก็ดูนะเพื่อความบันเทิงกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สรุป2ตัวบนกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ